พระวรสารโดยท่านนักบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เหตุที่ชักนำให้ทำบาปจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่วิบัติจงเกิดแก่ผู้ที่เป็นเหตุให้บาปเกิดขึ้น ถ้าจะเอาหินโม่แขวนคอเขาและโยนเขาลงทะเล จะเป็นการดีกว่าปล่อยให้เขาเป็นเหตุชักนำคนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ แม้แต่เพียงผู้เดียวให้ทำบาป ท่านทั้งหลายจงระวังตนให้ดีเถิด ถ้าพี่น้องของท่านทำผิด จงตักเตือนเขา ถ้าเขากลับใจ จงให้อภัยแก่เขา ถ้าเขาทำผิดต่อท่านวันละ7 ครั้ง และกลับมาหาท่านทั้ง7 ครั้ง พูดว่า ฉันเสียใจ ท่านจงให้อภัยเขาเถิด บรรดาอัครสาวกทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า โปรดเพิ่มความเชื่อให้พวกเราเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสว่า ถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ด และพูดกับต้นหม่อนต้นนี้ว่า จงถอนรากแล้วไปขึ้นอยู่ในทะเลเถิด ต้นหม่อนต้นนั้นก็จะเชื่อฟังท่าน ข้อคิดจากพระวรสาร พระเยซูเจ้าเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เป็นอย่างดี พระองค์รู้ว่าเราอ่อนแอ ดังนั้นให้เรากลับใจ และขอให้พระองค์ทรงเพิ่มพูนความเชื่อแก่เรา เพื่อเราจะได้มีความเชื่อและสั่งบาปให้ถอนรากออกไปจากจิตใจ จากจิตวิญญาณของเรา